สวัสดีค่ะ ท่านกำลังรับฟัง Leadership for Life Podcast ขอให้มีความสุขนะคะ
สวัสดีครับ พบกับผมจ้อครับใน Leadership for Life นะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกเลยว่าดีใจมากๆนะครับ ช่วงระหว่าง หยุดเนี่ยครับ ได้มาจัดของที่บ้านแล้วก็เจอหนังสือเล่มหนึ่งที่สูญหายไปนานแล้ว แล้วผมพยายามหามันตั้งนานนานนานปรากฏว่าไม่เจอ วันนี้มาเจอครับ หนังสือเล่มนั้นชื่อว่าหนังสือ Follow Your Heart ครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าก้าวไปตามใจฝันเขียนโดย แอนดรูว์ แมทธิว ผมซื้อหนังสือเล่มนี้มาผมคิดว่าสิบกว่าปีแล้วฮะ สิบกว่าปีแก่ๆด้วย แล้วก็ผมอ่านหนังสือเล่มนี้หลายรอบมากๆ แล้วทุกครั้งที่อ่านเป็นหนังสืออ่านง่ายมาก แต่ได้คุณค่าทุกครั้งที่อ่าน แต่มันก็หายจากผมไปเป็นสิบปี พอผมเจอปุ๊บก็หยิบมาอ่านทันที แล้วพออ่านปุ๊บก็ได้คุณค่าเหมือนเดิมครับ ในสิ่งที่ผมเคยได้ อ่า ผมก็เลยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆผมเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังได้ฟังด้วย สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัว ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนออกมาได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วกันนะ เราอาศัยอยู่ในโลกที่ทุกสรรพสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฤดูกาลผันเวียนเปลี่ยนไป น้ำขึ้นแล้วก็ลง เงินเฟ้อแล้วก็ฝืด คนได้งานทำแล้วก็ตกงาน คุณอาจคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเข้าถึงกฎพื้นฐานของโลกเรา ในเรื่องความไม่เที่ยงแท้ เปล่าเลยครับ โดยมากเมื่อเกิดความไม่แน่นอนขึ้น เรามักฉุนเฉียวมากกว่าที่จะนึกถึงกฎแห่งความไม่เที่ยงนี้ ในชั่วโมงชีววิทยาที่โรงเรียน เราได้เรียนรู้กฎแห่งการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ซึ่งพูดถึง การที่สิ่งต่างๆปรับสภาพให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะรอบตัว อย่างเช่น เราได้เรียนมาว่าถ้าคุณเป็นแมลงสีเขียวในทุ่งสีน้ำตาล หากคุณไม่ปรับเปลี่ยนสีผิวของตัวเอง คุณกำลังตกอยู่ในภาวะลำบาก คุณอาจแย้งว่า แต่ทุ่งควรเป็นสีเขียว เพราะมันเคยเขียวขจีนี่ คุณแย้งได้ครับ แต่ในไม่ช้าก็จะไม่มีแมลงอีกต่อไป กฎข้อนี้เข้มงวดและรุนแรง ปรับตัวหรือไม่ก็สูญพันธุ์ น่าเสียดายที่ครูสอนชีววิทยาไม่เคยสอนว่า จำไว้นะนักเรียน นี่เป็นบทเรียนแห่งชีวิตด้วย ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ดังนั้น จงรู้จักปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ว้าว พออ่านจบแล้วผมว้าวทันทีเลยฮะ ชอบคำว่าปรับตัวหรือสูญพันธุ์ นะฮะ เห็นภาพเลยว่าตั๊กแตนสีเขียวอะครับ ในช่วงฤดูฝนที่ทุ่งหญ้าสีเขียว นะฮะก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าพรางตัวถูกไหมครับนกนึกจะมากินก็มองไม่ค่อยเห็น แต่วันหนึ่งพอฤดูกาลมันผ่านพ้นไปไปสู่ฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ย ทุ่งหญ้ามันก็เริ่มแห้งกรอบ นะฮะแห้งกลายเป็นสีน้ำตาล นะฮะมันก็ตัวตั๊กแตนหรือตัวแมลงมันก็ต้องปรับเปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อมถูกไหมครับ ถ้ามันไม่ปรับตัวก็จะเป็นที่เด่นชัด ของนก ที่ชอบกินแมลงชอบกินตั๊กแตนของกบ ของงูของกิ้งก่า มันจะเห็นชัดเลยครับเขียวบนพื้นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นตั๊กแตนก็ปรับตัวฮะจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลเพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม สิ่งที่เราเรียนรู้นะฮะจากบทความนี้ก็คือ ตั๊กแตนไม่เคยมานั่ง โวยวายนะครับ กับทุ่งหญ้าที่บอกว่าเฮ้ยทำไม เคยเป็นสีเขียวนี่ทำไมตอนนี้เป็นสีน้ำตาล ฉันไม่ปรับหรอกเธอปรับกลับมาหาฉันละกันกลับมาเป็นสีเขียว ตั๊กแตนไม่เคยไปไปร้องแร่แหกกระเชิงตรงนั้นนะครับ ตั๊กแตนก็ปรับตัวเลยปรับเป็นสีเขียวเป็นสีน้ำตาล ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมทันทีเพราะไม่งั้นนะฮะนกมันจ้องอยู่ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังเขียวตางานอยู่ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะตกเป็นอาหารนกอาหารกบ ปริมาณของตั๊กแตนก็จะลดน้อยลงแล้วสุดท้ายก็สูญพันธุ์แน่นอน อันนี้ฮะเป็นกฎหนึ่งที่ที่เขาเขียนมาได้ดีมากว่าจะปรับตัวหรือจะสูญพันธุ์ แต่วันที่ผมแบ่งปันนะฮะคุยกับเพื่อนนะฮะ discuss กันสนุกเลย ก็มีอันนึงครับที่โผล่ขึ้นมา ในสมองในหัวผมก็คือว่า เออแล้วตั๊กแตนเนี่ยมัน มันตั้งใจ <laughs> มันตั้งใจที่จะปรับตัวหรือเปล่า นะฮะผมว่าไม่ฮะ ผมไปเปรียบเทียบไปกับพวกสัตว์อื่นๆพวกแมวอะไรเงี้ยเคยเห็นแมวใช่ไหมครับ เวลาสุนัขเดินเข้าไปใกล้ๆถามว่า ปฏิกิริยาของแมวเป็นยังไง ขนข้างหลังลุกตั้งชันถูกไหมฮะหางตั้งตาโตแยกเขี้ยวขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ ผมถามว่าแมวเนี่ยเขาหยุดคิดก่อนไหมว่าเขาจะทำแบบเนี้ย ผมว่าไม่นะ ผมว่าธรรมชาติให้สัญชาตญาณนี้มากับกับแมว นะฮะเพื่อจะทำให้ตัวเองน่ากลัวสัตว์อื่นที่เข้ามาทำร้ายจะได้กลัว ผมคิดว่าธรรมชาติก็ให้สัญชาตญาณบางอย่างมากับแมลงต่างๆเช่นเดียวกัน กิ้งก่าแมลงเห็นไหมครับอยู่สีเขียวก็เป็นสีเขียวอยู่สีน้ำตาลก็เป็นสีน้ำตาล ทำไมผมยกตรงนั้นล่ะฮะ เพราะผมเห็นมนุษย์มากมายเลยฮะ ที่บางครั้งก็รู้ว่าทำไมคุณไม่ปรับตัวผมก็ยังถามว่าทำไมคุณไม่ปรับตัวบางเรื่องนี่ก็เห็นอยู่ว่าต้องปรับตัวคุณก็ไม่ปรับ นะฮะ วันที่ ผมเห็นหลายคนมากๆเลยที่แบบฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ ฉันไม่สนเลยหรอกฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ โลกมันต้องปรับเข้าหาฉันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะฮะเคยมีแฟนใช่ไหมครับตอนจีบกันใหม่ๆเนี่ย โอ้ย เอาใจทุกอย่าง ถูกไหมครับ แต่พออยู่สักพักหนึ่งไม่เอาใจ นะฮะก็ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ยฉันก็เปลี่ยนของฉันไปแบบเนี้ย อ่าก็เขาเรียกร้องอะไรมาฉันก็ไม่ทำเหมือนเดิมฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไป เรื่องธุรกิจเมื่อก่อนขายหน้าร้านได้กำไรดีวันนี้ทุกอย่างโดดไปที่ออนไลน์โดดไปที่โซเชียลมีเดียหมดไม่อะก็ฉันเคยก็ฉันเคยขายได้อย่างฉันแบบเนี้ย ทำไมฉันต้องปรับเปลี่ยนด้วยไม่สนหรอก ก็ก็ไม่มีใครว่านะฮะสุดท้ายก็ลดปริมาณลงแล้วก็สูญพันธุ์ เห็นมากมายครับ แต่สิ่งที่ สิ่งที่น่าตกใจคือบางคนรู้นะ ว่าต้องเปลี่ยน แต่ก็ไม่เปลี่ยน แปลกไหม รู้อยู่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนจะแย่ แต่ก็ยังยืนยันว่าไม่เปลี่ยน สิ่งที่ผมเข้าใจแล้วค้นพบแล้วกันหรือเรียกว่าเก็ตมันเลยก็คือว่ามนุษย์เนี่ยเป็น เป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ยที่มีสมองใหญ่ มนุษย์เรียนรู้อะไรได้ ได้เยอะแยะได้เร็วฮะ วิเคราะห์อะไรได้ได้ดี นะครับแต่อันนั้นน่ะมันก็มีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ที่ไม่ให้พลังกับเรา เมื่อมนุษย์เรียนรู้อะไรได้เร็วมนุษย์สร้างบางอย่างกลายเป็นความเชื่อกลายเป็นศรัทธา กลายเป็นความดื้อรั้นนะฮะ แล้วก็บางครั้งก็เชื่ออยู่ตรงนั้นแหละครับว่าฉันจะทำแบบเดิมๆนี่แหละ ฉันจะไม่ไปไหนหรอกฉันเชื่อแบบนี้ทั้งๆที่ก็เห็นอยู่ว่า ทั้งๆที่ก็เห็นอยู่ว่ามันมันไปไม่รอดนะ นะตอนที่ผมเห็นบทความนี้ ผมเริ่มเข้าใจอะฮะมันเป็นทางเลือกหนึ่งที่โผล่ขึ้นมา ให้เราได้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องทิ้งความเชื่อหรือศรัทธาบางเรื่องนะครับ แต่ให้เรามองอะฮะให้เรามองมันว่าเออ มันเป็นออปชันมันเป็นทางเลือกของเราอะ ในบางเรื่องถ้าเราจะต้องปรับตัวเองอะเพื่อทำให้เราอยู่รอด เพื่อทำให้เราได้ผลลัพธ์ เราก็น่าจะปรับมัน แต่ถ้าบางเรื่องเราเห็นว่าเราจะยังคงที่จะเชื่อแบบนี้ แล้วมันก็ไม่มีอะไรเสียหายเราก็ยังเลือกที่จะเชื่อแบบนั้นได้ แต่อย่างน้อย ให้เราเห็นมันทั้งสองด้าน นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมผมค้นพบแล้วผมก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของผมฟังเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนความเชื่อความศรัทธาของคุณทุกอย่าง แต่วันนี้มันทำให้คุณมีอิสระที่คุณจะเลือกที่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เพื่อความอยู่รอดของตัวคุณครับ ก็แค่ปรับตัวหรือสูญพันธุ์นะ เลือก เห็นกระจ่างทุกอย่างแล้วเลือก และสุดท้าย จะเกิดอะไรขึ้นก็รับผลกระทบครับ ก็ขอทิ้งไปด้วยประโยคที่ว่า ปรับตัว หรือสูญพันธุ์ครับ แล้วพบกับผม จ้อครับใน Leadership for Life ในพอดแคสต์ครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ